ปัญหาของผู้ที่มีอาชีพขับรถรับจ้างก็คือ การพักผ่อนนอนไม่เป็นเวลา ขับรถในระยะทางไกลๆทำให้เกิดความเครียดในร่างกาย เลือกทานอาหารไม่ค่อยจะได้ ภูมิคุ้มกันก็มักจะมีปัญหา โรคที่เกิดสาเหตุหลักก็มาจากภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่แหละ เช่น โรคสะเก็ดเงิน ข้ออักเสบ โรคเบาหวาน และก็รวมไปถึงการเกิดเป็นโรคมะเร็ง จากการที่ภูมิคุ้มกันลดต่ำลง คุณก็ควรที่จะหาวิธีในการบรรเทาปัญหาต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ความสำคัญหาเวลาพักผ่อนให้พอ สอง ควรมีเวลาที่จะยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายบ้าง สาม ควรใช้อาหารเสริมเพื่อชดเชยกับการเลือกทานอาหารไม่ได้ ถ้ารักในอาชีพขับรถก็อย่าลืมเตรียมพร้อมร่างกายให้พร้อมเสมอนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย คลิกสั่งซื้อได้ใต้คลิปนี้นะครับ